ถ้าอยากกำจัดเซลลูไลท์ดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ
Would you be the preacher? Would you be my? Was the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit.
อยากฟิตและเซ็กซี่ นี่เลย กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปของเราในทุกวันอังคารและศุกร์เพื่อหุ่นในฝันของคุณอย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้ช่องเราค่ะก็จะมีในส่วนของการออกกำลังกายท่ากำจัดเซลลูไลท์ burn เซลลูไลท์ค่ะนะคะถ้ารับรองรับประกันได้ว่าเซลลูไลท์หายกระจายแน่นอนนะคะ ถ้าทำตามวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมคุมอาหารไปด้วยค่ะ เซลลูไลท์นะคะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนมีปัญหานะคะ เพราะว่ามันทำให้ผิวของเราไม่เรียบไม่กระชับค่ะ เวลาลูบไปปรื๊ดผิวเป็นผิวเป็นเปลือกส้มเลยค่ะ โอเคค่ะ และอย่าลืมนะคะห้ามพลาดวิดีโอนี้ค่ะ ต้องดูให้จบค่ะ และอย่าลืมถ้าชมแล้วกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชจีด้วยนะคะ โอเค แล้วอย่าลืมดูให้จบวิดีโอนี้นะคะ มีในส่วนของอะไรบางอย่างพิเศษนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ทั้งหลายนะคะที่อยู่ในช่องเรานะคะ เพราะว่าเป็นอ่า อะไรที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ท้ายวิดีโอค่ะ ดูให้จบนะคะ โอเค ถ้าถ้าอยากรู้ว่าในส่วนของท่า burn เซลลูไลท์นะคะ เอาเซลลูไลท์ออกไปจากร่างกายเป็นไงต้องดูให้จบค่ะ และอย่าลืมเข้าไปจอย Facebook กลุ่มของเราค่ะ กลุ่มสาวๆกลุ่มปิด Sexyfit นะคะ ดูใต้ล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีเฉพาะผู้หญิงเนาะเขาพูดแลกคุยประสบการณ์การการลดน้ำหนักหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับด้านการสุขภาพนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะ ไปชมวิดีโอนี้ให้จบค่ะ ไปชมกันเลย ไป
เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าคือ forward jump ค่ะ อันนี้ก็คือเราพามาออกกำลังกายสวนหลังบ้านค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเพื่อรับออกซิเจนกันนิดนึงค่ะ ท่าคือให้ตอนลงหายใจเข้าค่ะ อ่ะ ถอยหลังก่อน ลงหายใจเข้าและกระโดดไปข้างหน้า หายใจออกและถอยหลังถอยหลัง ค่ะ โอเค ทำทั้งหมดนะคะ ให้ครบ สิบสอง ครั้ง ก็คือ อ่ะ ถอยหลังมาค่ะ จะ อ่า ย่อและกระโดดไปข้างหน้า อันนี้คือนับเป็นนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ทำให้หมด สิบสอง ครั้งค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจและกดไลค์ กดแชร์วิดีโอด้วยค่ะ ท่านี้นะคะไม่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่า ไม่แนะนำเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ามันจะมีแรงกระแทกต่อหัวเข่าค่ะ แต่ถ้าใครหัวเข่าดีทำเลยค่ะ ลุยเต็มที่ค่ะ burn เซลลูไลท์ได้ดีมาก โอเค นี่คือเซตที่หนึ่ง เราจะทำด้วยกันทั้งหมด สอง เซตค่ะ มาเซตที่สองกันเลย ถอยหลังถอยหลัง ย่อลงหายใจเข้า กระโดดไปข้างหน้า ถอยหลัง ย่อลง กระโดดไปข้างหน้า พยายามหาพื้นที่ไม่ลื่นจนเกินไปค่ะ และก็ควรเลือกรองเท้าที่เหมาะสมในการออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างอันตรายค่ะ ถ้าใครไม่อะไรไม่มี skill ในการกระโดดนะคะ ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ แต่ก็ลองฝึกได้ค่ะ ค่อยๆฝึกกระโดดระยะใกล้ๆไปก่อน แล้วค่อยเลื่อนไปไกลค่ะ ตอนลงหายใจเข้านะคะ แล้วกระโดดไปข้างหน้าหายใจออก ฮึบหายใจเข้าและจ้ำลงไปหายใจออกค่ะ ทำต่อเนื่องค่ะ ท่านี้ช่วย burn เซลลูไลท์ต้นขาได้ดีมากค่ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็ท่าที่หนึ่งค่ะ เรามาต่อท่าที่สองกันเลยค่ะ Bunny Hops ค่ะ ก็คือท่าจะอารมณ์เหมือนกระต่ายนิดนึงค่ะ อ่ะ กระโดดไปประมาณสามทีและกระโดดขึ้นไปค่ะ จังหวะขึ้นนะคะ ให้เอามือไปแตะที่บริเวณใกล้ๆหัวเข่าค่ะ กระโดด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จัมป์ขึ้นไปสูงๆ จังหวะนี้ค่ะ ให้ยกหัวเข่าขึ้นมาตามที่การกระโดดค่ะ และอย่าลืมนะคะ ดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ใต้วิดีโอเลยค่ะ เราทำด้วยกันทั้งหมด สอง เซตค่ะ ระหว่างที่ทำเราไม่พักเกิน สามสิบ วินาทีค่ะ เพราะว่าถ้าเราพักเกินกว่านี้กล้ามเนื้อเราจะไม่ทำงานต่อเนื่องค่ะ ไม่ดีค่ะ ควรที่จะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องนะจ๊ะ โอเค มาเซตที่สองกันเลย ทำให้ดูด้านข้างนะคะ กระโดดเบาๆประมาณ สาม ทีและจังหวะต่อมาให้กระโดดสูง เอาเข่ายกขึ้นไปค่ะ ท่านี้มันก็จะเป็นกึ่งๆแบบประมาณว่าเป็นกึ่ง cardio ไปในตัวด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเล่นแบบต่อเนื่องนะคะ โอเค รับรองว่าเหนื่อย ท่าต่อมาค่ะก็คือ jump lunges นะคะ อันนี้ก็เราก็จะทำเหมือนท่า lunge ทั่วไปค่ะ คือถอยหลัง lunge แล้วก็ย่อลงเหมือน squat ปกติ แล้วก็กระโดดขึ้นไปจ้ะ เราจะทำด้วยกันค่ะอ่ะ ไปข้างหลัง ย่อไปนิดนึงและกระโดด ย่อ กระโดด lunge ไปข้างหลัง squat และกระโดดขึ้น ท่านี้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่าค่ะ ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันมีแรงกระแทกต่อหัวเข่าจ้ะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาหัวเข่าไม่มากก็กระโดดจังหวะกระโดดขึ้นไม่ต้องขึ้นสูงค่ะ นิดๆหน่อยๆพอค่ะ โอเค เราจะทำด้วยกันทั้งหมดสองข้างค่ะ ทั้งซ้ายและขวา มาต่ออีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม ไปข้างหลัง lunge แล้วก็ลงมา squat และกระโดดขึ้นค่ะนะจ๊ะ ทำต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ รับรองว่าเซลลูไลท์ที่ต้นขาผิวเปลือกส้มหายแน่นอนค่ะ ย่อและกระโดดจ้ะ ถูกต้อง หายใจเข้า ย่อและขึ้นหายใจออกค่ะ เราต้องใส่พลังนะคะในการออกกำลังกาย มันจะได้ burn ค่ะ ถ้าใครไหวใส่พลังให้เต็มที่ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็เริ่มเบาๆไปก่อนเนาะ ขึ้น โอเค เรามาต่อท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่าสุดท้ายแล้ว squat jump ค่ะ ลักษณะการทำก็คือ squat ลงไปและกระโดดขึ้น นั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือ squat ทั่วไปอย่าให้เข่าเลยปลายเท้าค่ะ และกระโดดจังหวะกระโดดขึ้นคือสูงๆไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ไหวก็กระโดดต่ำๆเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะคะ และกดไลค์กดแชร์วิดีโอค่ะ อันนี้คือเซตที่หนึ่งผ่านไป มันจะผ่านไปรวดเร็วมากค่ะ แต่รับรองได้ค่ะว่าถ้าทำตามและคุมอาหารเซลลูไลท์หายไปจากขาหายไปจากร่างกายแน่นอนนะจ๊ะ โอเค เซตที่สองเลยค่ะ เราต้องใส่พลังในการออกกำลังกายนะคะ อย่าท้อถอย เราต้องสู้ค่ะ มาเซตที่สองกันเลยดีกว่า หายใจเข้าและเพิ่มขึ้นไปหายใจออกค่ะ ต่อเนื่องนะจ๊ะ ถ้าใครมีปัญหาหัวเข่า แนะนำเป็นไม่ต้องกระโดดขึ้นไปสูงนะคะ นิดเดียวพอ แต่ถ้าใครไม่มีกระโดดลอยขึ้นไปเลยจ้า ครบแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของวิดีโอในการกำจัดเซลลูไลท์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะทำตามค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ และค่ะ คลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายในส่วนของวิดีโอลดเซลลูไลท์วิดีโออื่นๆนะคะ เข้าไปดูคลิกคลิกคลิกก็ได้เลยค่ะ โอเค เหนื่อยมากๆเลย วันนี้เรามาเพิ่มเติมโปรตีนให้กับร่างกายกันดีกว่า เพื่อความสดชื่นค่ะอ่าวันนี้โค้ชมีนะคะนมที่โค้ชทานเป็นประจำค่ะ มานำเสนอค่ะก็คือนะคะ นี่ค่ะ เฟฟนะคะ เป็นนมผสมโปรตีนนะคะ ผสมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นี่นะคะ คือนมที่โค้ชเลือกทานเป็นประจำเลยค่ะ เลือกดื่มเป็นประจำเพราะว่ามันดีมากค่ะ อิ่มท้องโปรตีนสูงค่ะ และนี้นะคะคือนมค่ะยี่ห้อเฟฟนะคะที่โค้ชเลือกดื่มเป็นประจำนะคะ จริงๆก็ลองมาหลายยี่ห้อเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโค้ชชอบที่สุดเลยนะคะ รู้สึกว่าหนึ่งเลยคืออร่อยค่ะ ทานแบบโอเคมากอิ่มนานอยู่ท้องแคลอรี่น้อยค่ะ แล้วก็นะคะเป็นส่วนสูตรที่แบบว่าน้ำตาลน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสารกันบูดโปรตีนค่อนข้างสูงค่ะ โค้ชก็ขอเลือกรสชาติที่โค้ชชื่นชอบนะคะ มาลองทดลองให้ดูกันค่ะ นี่คือรสชาติวานิลาค่ะเขย่าก่อนนะคะเขย่าก่อนค่ะ แล้วก็เปิดค่ะ แล้วก็ดม หอมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดื่มให้ดูนะคะดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆเลยนะคะ ที่รักการออกกำลังกาย ต้องการที่จะเสริมโปรตีนให้แก่ร่างกายหลังจากออกกำลังกายตัวนี้นะคะ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ ทานระหว่างวันได้โอเคมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางทีเราอยากทานจุกจิกเนาะ เป็นพวกขนมหวานหรืออะไรกันแล้วแต่นะคะ ให้เราเลือกมาทานตัวนี้ดีกว่าเนาะ เก็บไว้แบบเออแช่ตู้เย็นไว้ ถ้ารู้สึกว่าหิวหรือว่าอะไรก็ดีกว่าทานขนมจุกจิกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ท้องมากๆเลยนะคะข้อดีของการนะคะทานโปรตีนนะคะก็คือช่วยซ่อมแซมในส่วนของกล้ามเนื้อของเราได้ดีค่ะ การออกกำลังกายนะคะหลายๆคนจะสูญเสียในส่วนของกล้ามเนื้อจะถูกทำลายถูกไหมคะ การทานโปรตีนเข้าไปช่วยเสริมวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และตัวนี้นะคะเฟฟนะคะหาซื้อได้นะคะที่หาซื้อได้ในหลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลูเม่มาร์เก็ตค่ะฟู้ดแลนด์นะคะ แล้วก็วิลล่าทุกสาขาค่ะ ตัวนี้ค่ะเลือกเลยค่ะทุกคนถ้าใครรู้สึกว่ารักสุขภาพค่ะ ทานดีนะคะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะยังไงพบกับโค้ชจีได้นะคะ ทุกๆวันพุธวันอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้โค้ชจีก็ต้องขอบอกลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากไว้ด้วยค่ะนมที่โค้ชชื่นชอบค่ะ ใครอยากดื่มนะคะ เลือกเป็นยี่ห้อนี้ค่ะเฟฟค่ะ